สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ จากที่ผมลาจากเพื่อนๆ ด้วยความยิ่งใหญ่ของสายหมอก ที่โอบล้อมวัดภูทับเบิกกันไปใน อี พี ที่แล้ว แต่ตอนที่ผมกำลังจะกลับครับ เป็นเวลา เก้าโมงกว่าๆ สายฝนได้โปรยปลายลงมา ยิ่งทำให้สายหมอก มีความอลังการ และอากาศที่เย็นมากขึ้นไปอีก จนทำให้ความคิดที่จะต้องกลับบ้าน ต้องจอดรถชั่วคราว เพื่อเสพบรรยากาศให้ฉ่ำใจก่อนเลยครับ ส่วนบรรยากาศอลังการยังไง ไปดูกันครับ โอ้ย โคตรเย็นเลย <laughs> โอ้ยสดชื่น โอ้โห คุณพระ ดูดิ อย่างที่บอกอ่ะ คือถ้าอยากชอบ เอ้ย ไม่ใช่ อยากชอบ ถ้าชอบความเย็น แบบไม่ต้องลุ้นนะ เนี่ย ถ้าชอบความเย็นแบบไม่ต้องลุ้นน่ะ ให้มาที่ภูทับเบิก คือมันเย็นแบบไม่เกรงใจฤดูกาลประเทศไทยอ่ะ คือมึงจะฤดูอะไรก็ช่างมึง กูจะเย็นจะทำไมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ ดูดิ ไม่เห็นรถวิ่งมาเลยอ่ะ โอ้โห มันมืด มันมืดหายไปในสายหมอกเลยอ่ะ เออ เอาดิ เอากับมันดิ เป็นไง ดูดิ สดชื่นจัดอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเดินแอคเท่ๆก่อน แบบพระเอกในหนังอะไรเงี้ย แบบเดินลัดขอบขอบถนนแล้วแบบร้อยคนมาช่วยเหลือ feel ประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดินให้ดูว่าเป็นยังไงนี่เราเดินขึ้นมากินกาแฟ ร้านลองก้าคาเฟ่ ตอนแรกจะกลับแล้ว เห็นหมอกเนาะ หยุดเลยครับ ที่นี่เหมือนมันมันเย็นกับมีหมอกแบบไม่เกรงใจฤดูเลยนะ
ใช่ครับ
ประเทศไทยแบบประมาณว่าจะฝนจะร้อนก็ช่างมึงกูจะหนาว <laughs> โอเคครับพี่
ครับครับผม
ขอบคุณครับ พี่นี่เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยไหมครับ
อ่าเป็นนะครับเป็นไอ้อุคือไม่ใช่ครับร้านกาแฟเป็นของอุทยาน
พี่เป็นเจ้าของร้านที่นี่ อ๋อ แล้วเขาเรียกว่าพี่ทหารก็มามาช่วยกันขาย
ครับก็เป็นเป็นเป็นพนักงานในร้านกาแฟนะครับแต่ว่าร้านกาแฟเป็นของอุทยาน
อ๋อ อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย ชื่อร้านล่องกล้าใช่ไหมครับ
ลองก้าคาเฟ่นะครับมันมีอยู่ในอุทยานก็เป็นอีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เป็นร้านที่สองเขาจะติดป้ายล่องก้าอยู่ครับ
อ่าอ่าเห็นอยู่เลยเนี่ย
อุทยาน
ผมก็เลยแวะจริงว่าจะกลับแล้ว เห็นหมอกงี้ โอ้โห แวะก่อน สวยมากเลย แต่พวกพี่เห็นจนเบื่อแล้วที่ผมบอกอ่ะ
มันก็ชินเห็นทุกวัน
ชินใช่ไหมฮะ
ถ้าปลายฝนต้นหนาวนี่หมอกมีแค่ทุกวัน
เหรอครับ
ครับ
อันนี้ก็เริ่มแล้วนะ นี่ก็เริ่มฝนแล้วก็เริ่มมีละ
ครับผม
โอ้สวยมากๆเลยอะ
ถ้าช่วงปีใหม่ตรงนี้อุณหภูมิแค่เลขตัวเดียวนะครับ
โอ้โห อยู่ไม่ได้นะ
ห้าองศาหกองศาเจ็ดองศา
แช่แข็งน้ำไม่ต้องอาบแล้ว
ครับ
ถึงเวลานั้นนะผมว่า
ที่ ที่บ้านบ้านล่องกล้านะครับที่ทางขึ้นพรมโลนนั่นคือติดลบ
นะฮะ
ที่แม่คณิ้งลง
โอ้โห แม่คะนิ้งเลยอ่ะทุกคน พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อต่อมนะครับ
พี่ตอมนะครับ
ครับ
ดูพี่ตอมเห็นจนเบื่อแล้ว โกโก้ผม ได้ละ โอเค คืนครับพี่ ตื่นเต้นนะ คุยจนเพลินเลยโกลืมโกโก้เลยอ่ะ
เป็นเป็นยูทูบเบอร์
อ๋อ ใช่ครับ เพิ่งทำครับ
อ๋อ
ช่องผมแบบหมาน้อยเด็กน้อยมาก
มันก็มี ขายรูปก็ขายรูป
อือหือ
รูปหนึ่งเขาประมาณร้อย
พูดที่ผมคุยกับพี่ผมใส่หลอดผิดเลย <laughs> ตื่นคุยจนลืมอ่ะ ใส่หลอดกลับด้าน เวรกรรม
รูปหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อย
หลังจากที่ได้ลื่นเริงกับสายหมอก และโม้กับพี่ต่อมที่ร้านกาแฟล่องกล้าจนเพลิน ก็ได้เวลากลับบ้านจริงๆแล้วล่ะครับ แต่เอาตรงๆ สายหมอกก็ยังมีให้เห็นไม่ขาดสาย ถ้ายังอยู่ต่อ ก็คงต้องนอนที่ภูทับเบิกอีกหนึ่งคืนกันล่ะครับ ขาลงก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าหมอกลงจัดมาก ระยะการมองเห็นไม่เกิน สามสิบ เมตร แล้วถนนก็เปียก ถ้าขับไม่ระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ยังไงผมก็ขอลาเพื่อนๆ ด้วยถนนหนทางที่เต็มไปด้วยสายหมอกและสายฝนที่โปรยปรายลงมา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ